ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีคนโดนหลอกเกี่ยวกับนาฬิกาของปลอมเนี่ยต้องบอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับและส่วนใหญ่ที่ถามเข้ามาก็คือจะถามเกี่ยวกับการตั้งค่ามา แล้วปรากฏว่าไม่สามารถตั้งค่าผ่านคลิปนาฬิกาที่ผมสอนได้ไม่ว่าจะเป็นรุ่น GBD 200 หรือ GA 2001 ไม่สามารถตั้งได้ บอกเลยนะครับว่า 2 สัปดาห์เนี่ยคนโดนหลอกเยอะมากๆ แล้วคนโดนหลอกส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นการเก็บเงินปลายทาง ตรงนี้ผมเคยเตือนเพื่อนๆแล้วนะ ว่าการเก็บเงินปลายทางนี่นะครับเราจะได้สินค้ามาแต่ของแท้ไม่แท้เราไม่รู้นะครับแล้วยิ่งบางคนเนี่ยดูไม่เป็นก็จะโดนหลอกแบบง่ายๆเลยนี่ขอเตือนไว้เลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือในส่วนของใบ warranty card นะครับพวกใบประกัน คนที่เขาไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาจะคิดว่าใบประกันเนี่ยคือนาฬิกาของแท้เนี่ยจะต้องมีใบประกัน แต่ผมเตือนไว้ทุกครั้งครับว่านาฬิกาทั้งเรือนยังปลอมได้เลยนับภาษาอะไรกับแค่ใบประกันเล็กๆใบเดียว อันนี้สำคัญมากเลยนะครับเอาล่ะคราวนี้เรามาดูกันว่าที่ผมอยากจะเตือนมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ครับเลือกเพจต่างๆ ตอนนี้เพจต่างๆ ที่เขาทำปลอมออกมาเนี่ยมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นอีจันนะครับแหม่มโพดำนะครับบานาน่าไอทีหรือไทยรัฐทีวีถ้าเพื่อนๆเอ๊ะนะจะรู้สึกเลยว่าเอ๊ะมันแปลกๆนะยกตัวอย่างเช่นแหม่มโพดำตรงนี้นะครับ นี่คือเพจที่เขาเสพดราม่ากันนะครับความดราม่าความวุ่นวายอะไรแบบนี้นะครับเขาจะไม่มีทางมาขายนาฬิกาเด็ดขาดนะครับแล้วเพื่อนสังเกตนะ143 ผู้ถูกใจนะครับและ132 ผู้ติดตาม อันนี้คือ ยอดของเขายอดติดตามจริงๆของเขานะแล้วด้านล่างที่เขาเขียนว่าผู้คน3ล้าน8ถูกใจสิ่งนี้ตรงนี้เป็นแค่แคปชั่นหรือสิ่งที่เขาใส่เข้าไปนะครับไม่ใช่จำนวนถูกใจที่แท้จริงอันนี้ย้ำไว้เลยนะครับหรือแม้แต่พวกไดบานาน่าไอทีแบบนี้บริษัทพวกนี้ไม่เกี่ยวกับนาฬิกาเลยนะครับเป็นบริษัทเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับหรือไทยรัฐเป็นบริษัทเกี่ยวกับข่าวไม่ขายนาฬิกา หรืออีกอันหนึ่งอันนี้ผมเจอบ่อยหลังๆเขาชอบใช้มุกนี้คือใช้เป็นนามบุคคลครับเป็น Facebook ส่วนตัว แล้วก็จะมาโวยวายว่าโคตรเซ็งเลยแบบซื้อนาฬิกาไม่ได้แบบเนี่ยราคาแค่790 990ไอ้พวกนี้คือหน้าหมาทั้งหมดนะครับไม่ใช่หน้าม้านะหน้าหมาทั้งหมดเลยคือเป็นของปลอมทั้งหมดเลยนะครับและในวันนี้นะครับผมจะเอาของปลอมมาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเอาละมาเริ่มจากรุ่นแรกกันก่อนเลยสำหรับรุ่นแรกนะครับคือรุ่น GTS 8600 รุ่นนี้บอกตรงๆเลยนะมันไม่เคยมีในสารระบบของนาฬิกา G-SHOCK รุ่นที่มีรหัสใกล้เคียงกันคือรุ่น GST B 600นะ GST B 600เห็นไหมตัวอักษรมันจะสลับกันแล้วเพื่อนๆดูหน้าตาแบบนี้มันไม่เคยมีในนาฬิกา G-SHOCK ครับแล้วหน้าตาของเขาเนี่ยก็ไม่เหมือนกันเลยนะครับนี่คือของแท้และก็ของปลอมนะครับและอีกรุ่นหนึ่งคราวนี้ GBD 200 กันบ้างเพื่อนๆครับ GBD 200เนี่ยมีคนโดนหลอกกันเยอะ ผมว่าไม่ต่ำกว่าพันน่ะเอาจริงๆนะ รุ่นนี้นะครับราคาเต็มมันจะอยู่ที่ประมาณ 8,900 9,900 อะไรแบบนี้แล้วราคาลดราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ4,900 จนถึง 3,900 แล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละร้านนะครับแต่ถ้ามันจะมาขายราคา 990 เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยแล้วมาดูตัวอย่างครับนี่คือของปลอมจุดที่อยากให้สังเกตนะคือวัสดุจะสังเกตว่าวัสดุเนี่ยมันจะดูแปลกๆเมื่อเทียบกับของแท้วัสดุของปลอมเนี่ยนะครับมันจะเป็นวัสดุที่มีราคาค่อนข้างถูกกว่านะครับอันนี้บอกเลยแล้วก็ความทนทานเนี่ยสู้ของแท้ไม่ได้นะครับและสังเกตของปลอมมันจะมีแท็กมาให้ด้วยนะแต่นั่นก็คือแท็กปลอมเหมือนกันนะครับและต่อมามาดูที่หน้าปัดของนาฬิการุ่นนี้หน้าปัดต้องเป็น MIP หรือ Memory in Pixel นะครับแต่หน้าปัดของปลอมเนี่ยเพื่อนๆสังเกตมันจะเป็นหน้าปัดแบบดิจิตอลธรรมดา แล้วไอ้ตัวที่เป็นขีดๆด้านบนส่วนนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นการนับก้าวเดินนะครับ แต่ตรงนี้มันใส่มาเป็นขีดๆโชว์เฉยๆนะ นี่คือดูง่ายมากเลยนี่คือของปลอมนะครับ และอีกอันนึงครับรุ่น GM 2001 ตรงนี้ขอขอบคุณคุณฮาซันนั่นด้วยนะครับ ที่เขาส่งคลิปมาให้ผมส่งรูปมาให้ผมแบบเอ้ยนี่คือการวิธีดูของแท้ของปลอม ส่งมาเป็นแบบวิทยาทานให้กับทุกๆคนนะครับ สังเกตของปลอมหน้าปัดของเขาเนี่ยกรอบหน้าปัดที่เป็นโลหะด้านข้างเนี่ยมันจะไม่เหมือนของแท้นะครับ วัสดุมันจะเป็นวัสดุที่ราคาถูกกว่า แล้วสีของหน้าปัดเนี่ยมันจะเป็นสีที่แปลกกว่าของแท้ ของแท้มันจะเป็นสีที่แบบเขียวๆเลยเขียวขี้ม้าเลยนะครับ แต่สีเนี้ยมันจะดูแบบเหมือนกับเรซินสีแบบเขียวเรซินน่ะนะครับ แล้วก็ขอบด้านข้างตรงนี้มันจะเป็นแบบกรอบโลหะเป็นแบบวัสดุไม่ดีแล้วก็ขอบเนี่ยเท่าที่ผมดูนะ จากรูปนะมันจะดูบางๆ มันจะสู้ของแท้ไม่ได้ของแท้มันจะดูหนาแล้วก็แข็งแรงกว่านะครับ หรือนะครับแม้แต่การดูฝาหลังเพื่อนๆสังเกตตรงฝาหลังครับฝาหลังมันจะมีความนูนมากกว่าปกตินะครับแล้วคือตรงนี้ด้วยนะครับในส่วนของสาย ในส่วนตรงนี้ที่ผมชี้ดูเนี่ยสายตรงนี้นะครับมันจะเหมือนกับเรซินราคาถูก ซึ่งของแท้เนี่ยจะไม่เป็นแบบนี้นะครับรูปที่ผมนำมาเปรียบเทียบในวันนี้นะของแท้ของปลอมเนี่ยจะเป็นรูปที่ผมนำมาจากอินเทอร์เน็ตทั้งหมด เพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะครับสามารถที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วสายเพื่อนๆดูตรงนี้สายของปลอมเนี่ยมันจะเป็นจุดๆแบบนี้เลยเห็นไหมสายมันจะเป็นจุดๆแต่สายของแท้เนี่ยมันทำเหมือนกับลวดลายคล้ายๆกับสายผ้านะครับนี่คือไม่เหมือนเลย และในส่วนของเครื่องอะไรเองเนี่ยนะครับก็ไม่เหมือนฝาหลังก็ไม่เหมือนนะครับแล้วก็มาเป็นคลิปด้วยนี่คุณอาซันส่งมาให้นะครับนี่ส่งมาให้เป็นวิทยาทานกับทุกๆคนนะครับว่าของปลอมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับและต่อมาครับคราวนี้ไปดูอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่น GA 2001 กันนะครับรุ่นนี้ก็มีคนโดนของปลอมกันเยอะมากๆรุ่นนี้บอกเลยวัสดุไม่เหมือนครับที่ผมดูแล้วแบบผมดูออกกันนะวัสดุไม่เหมือนสีไม่เหมือน รายละเอียดด้านในหน้าปัดไม่เหมือน วงด้านทางซ้ายมือก็ไม่เหมือนนะครับเข็มบอกชั่วโมงนาทีก็ไม่เหมือนครับตรงนี้คือดูง่ายมากนะครับแล้วเพื่อนๆดูที่ตรงนี้คำว่า PS ตรงนี้จริงๆอ่ะมันจะอยู่กับนาฬิกาที่สามารถใช้พลังงานแสงได้นะครับแต่เจ้า GA 2001 เนี่ยเป็นนาฬิกาที่ไม่สามารถใช้พลังงานแสงได้ ดังนั้นบอกเลยตรงนี้โป๊ะ บ้งมากนะครับ PS คือ power saving ใช้กับนาฬิกาที่มีระบบรับพลังงานแสง แต่มันมาโผล่กับรุ่นนี้ซึ่งไม่สามารถใช้พลังงานแสงได้ อันนี้โป๊ะอันนี้โป๊ะจริงๆนะครับ คราวนี้มาดูฝาหลังกันบ้าง ของปลอมมันจะมีฝาหลังแบบนี้ครับ คือฝาหลังที่มีความนูนกว่าปกติ ลายเส้นอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นลายเส้นที่ไม่มีความชัดเจนนะครับ มันจะดูแบบบางๆนะครับ แล้วก็มันจะมีสติ๊กเกอร์แบบนี้คาดมาให้ นี่คือรู้เลยว่าเนี่ยเป็นนาฬิกาของปลอม ซึ่งมันดูได้ง่ายมากๆนะครับ หรือเพื่อนๆเช็คอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเพื่อนๆเห็นตัวเลขตรงนี้นะ ไอ้ตรงนี้ครับที่เขียนชื่อรุ่นอ่ะ GA 2001 อะไรแบบเนี้ย เพื่อนๆไป search ใน Google เลย มันจะมีรูปขึ้นมา แล้วเพื่อนๆก็ไปเปรียบเทียบเลย อันนี้คือดูง่ายมาก เอานาฬิกาที่เราสั่งมาในราคา 990 ไปเปรียบเทียบกับรูปในอินเทอร์เน็ตของแท้ เราจะเห็นเลยว่าของที่เราได้มาเนี่ยเป็นของปลอมแน่นอนนะครับ ตรงนี้เป็นวิธีที่ดูง่ายมาก ผมเคยไป search รูป ตัวอักษรตรงนี้นะ บางรุ่นเนี่ย มันใส่ชื่อรุ่นที่เป็นชื่อรุ่นแบบแปลกๆมาให้ แล้วผมไป search ดูมันปรากฏว่ามันเป็นรุ่นที่แบบไม่มีขายในประเทศไทยมาประมาณแบบ10 ปีแล้วอะนะครับ คราวนี้มาดูในเว็บไซต์จริงกันบ้าง นี่คือ การประกาศจากเว็บไซต์ Casio Watch Thailand ต้องบอกก่อนนะ Casio Watch Thailand ไม่ได้สนับสนุนผมในการทำคลิปนี้ แต่ผมต้องทำเตือนเพราะว่ามีคนโดนหลอกเยอะจริงๆนะครับ ถ้าจะซื้อกับเว็บไซต์นี้เพจนี้ก็ได้เช่นกัน แต่คราวนี้มาดูก่อนว่าวิธีการซื้อซื้ออย่างไรนะครับ เว็บไซต์ของเขาจริงๆเขาชื่อเว็บไซต์ว่า www.gshock.com นะครับ แล้วก็ /th การสมัครการที่จะซื้อนาฬิกาลูกกับเว็บไซต์นี้ได้จะต้องมีการสมัคร Casio ID ซะก่อนถึงจะได้รับสิทธิพิเศษในการซื้อสินค้านะครับ อันนี้คือเพจที่แท้จริงของเขาเลยนะ แล้วเพจของเขาเนี่ยจะมีการได้รับverify ครับเป็น การกาถูกสีฟ้านะครับ นี่คือของแท้เลยนี่ให้ดูครับ และอย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเราจะซื้อนาฬิกา G-SHOCK อ่ะให้ตรวจสอบให้ดีนะครับ อย่าสั่งเป็นแบบเก็บเงินปลายทางแล้วไม่ดูข้อมูลไม่งั้นนะเราอาจจะโดนหลอกได้ ผมขอทำเตือนเอาไว้นะครับ ตอนนี้คนโดนหลอกมากจริงๆนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าอยาก ไม่อยากให้เพื่อนเราโดนหลอกนะ อยากให้แชร์คลิปนี้ไปจริงๆ เพราะว่าคนโดนหลอกกันเยอะ ผมเป็นห่วงนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอทำคลิปไว้สั้นๆนี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เดี๋ยวจะหานาฬิกามารีวิวให้อีกนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ